ปาร์ตี้มันดีมีสาระแบบนี้นะถ้าเกิดใครที่มานะครับจะได้พบกับโฟร์โมสมิลค์เทลจากมือน้องเต้ยจรินพรเลยนะครับ
สวัสดีจ้าน้องๆ อาบน้ำเพิ่งเสร็จหน้ายังไม่ทาอะไรเลย จะมา รีวิวทาครีม แต่ว่าวันนี้เราจะมี ตัวอย่างแนะนำหนึ่งอย่าง มันจะทำให้ครีมของเรามีประสิทธิภาพที่
น้องเต้ยจรินพรนะครับเป็นตัวแทนของวัยรุ่นนะครับก็มีพี่ๆพุทธเบสจากโฟร์โมสที่จะมาชวนกระทบไหล่นะแล้วชนแก้วนมกันนะครับแล้วก็มันกันสุดเวียงในปาร์ตี้มาบอกเราไปชมกัน
โอเคขึ้น เร็วขึ้นไวขึ้น ได้ผลมากขึ้น นะ ขออนุญาตหยิบครีมก่อน นี่ อันดับแรกนะจ๊ะ
โอ้โหอยู่จริงนะฮะกับปาร์ตี้คนนมคาเฟ่เดี๋ยวในครั้งหน้าจะไปที่เชียงใหม่ในวันที่
ก็คือว่านี่ พี่ตาบอกน้ำแร่น้ำแร่น้ำแร่นะน้ำแร่โอ๊กนะ
6 เมษายนแล้วก็ที่ขอนแก่นเนี่ยวันที่ 24 เมษายนเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับที่ Facebook
พอเราล้างหน้าเสร็จใช่ไหมเนี่ย ฉีดอย่างเงี้ยเลย
วัยรุ่นไทยไม่ไร้สาระ by โฟร์โมสนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนเอ้าช
นะ มันจะหมด
น
<laughs> โอเค ห่างจากหน้าอย่างนี้นะ หลับตา
หน้ามันแย่ต้องแค่ทดแทน anti comedo สูตร
ชื่นใจมากอ่ะ
oil control เจลใสล้างหน้าช่วยลดความมันล้างสิ่งสกปรกอุดตันเพื่อหน้าใสไร้สิวแทน
แล้วก็ตบตบตบมันหน่อยนะ
anti comedo โฉมใหม่
ถึงจะแสนไกลไกลถึงใต้หล้าสุดขอบฟ้าแสนไกล ไกลเพียงดวงดาวฉันหรืออา
พอมันซึมเข้าหน้าใช่ไหมคะ เราก็มาใช้เซรั่มของเรา
คัตสึโทจิ
ใช้ครีมของเราจ้ะ นี่ตอนเช้าเนาะ
พิเศษทั้งโทคัตสึ
ทาสองตัวเลยนะ นี่สองตัวนี้นะคะ
คาราเกะ
อันดับแรก
เป็นเซ็ตเริ่มต้นเพียง
พี่ต้าจะทา
165 บาทวันนี้ถึง 30 เมษายนนี้ที่
ตัวนี้ก่อน บีบลงไปในมือนะ
แกสวยไหมคะ ใช่ไหมคะ
นะ มันจะหมด อ่ะ
กินอะไรกิน
นี่นะคะ
มะพร้าว
เห็นป่ะ เห็นไหม เป็นเนื้ออย่างนี้ 5 จุดนะลูกนะ
สำหรับกีฬา running ควรจะมีพื้นฐานที่แน่น แล้วก็มีใจ ใจต้องรัก ใจต้องถึง มีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์
คิดอยู่จะไปย้อมผมสีดำกลับดีไหม
รองเท้าต้อง support เราได้ รองเท้าก็เหมือนชีวิตของเรา เหมือนอวัยวะส่วนหนึ่งของเรา สั่งหยุด ต้องหยุด ไม่ลื่นไถล ผมเลือกเบรกเกอร์ เบรกเกอร์
เวลาทาครีมให้ดูในคลิปจะยาวมาก ทนดูหน่อยนะ
สงกรานต์นี้มีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้ Zero.
จะได้รู้ว่า พี่ต้าทาอะไรบ้างยังไงบ้าง
Give me zero.
ต่อมาคือตัวนี้นะคะ ตัวที่สอง ให้หน้ามันแห้งๆซึมๆนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ตัวที่สองนะลูกนะ
อุบัติเหตุ
เนื้อครีมจะเป็นสีอย่างนี้
เริ่มที่ตัวคุณ
เห็นไหม
เปิดโค้กขวด
เหมือนกัน
ซ่าคู่จานเด็ด
พวกเซรั่มเนี่ยถ้าอยากให้หน้าเราดีขึ้นทาแม่งทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
ความอร่อย ตัวจริงต้องโค้กขวด
ทั้งเช้าก่อนนอนอะ
ร้านสาหร่ายย่างชื่อดังปิด
ทำไมไม่มาสักทีนะ
โทษทีงานยุ่งมากเลยอ่ะ
ฉันอุตส่าห์บินมากินสาหร่ายย่างถึงนี่อ่ะ
งั้นลองนี่สาหร่ายย่างมาชิตะ หอมนะ กรอบด้วย เข้มข้นอีกต่างหาก
อยากกินอ่ะ ฮะบอกเพเลยอ่ะ
ใหม่สาหร่ายทะเลยามาชิตะหอมกรอบเข้มข้นถึงทุกอณูของเนื้อสาหร่าย
พอเสร็จแล้ว
ก็มันอร่อยนี่
ตอนเช้า
สาหร่ายทะเลยะต้องมาชิตะ
เนาะ ก็ ทา day cream
บอกด้วยแลคตาซอย
day cream ไหนวะ
รักพลังความหวังดีบอกว่ารักด้วยแลคตาซอย
นี่
แลคตาซอย รักคงไม่เปลี่ยนแปลง ก็ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เกิด แต่เพื่อนบอก น่าจะไม่เกิด
นะคะ
แต่ถ้ามองอีกมุมนึง
ทาตัวนี้นะลูกนะ
ทำในสิ่งที่ชอบเพื่อคนที่ชอบ
เดี๋ยว
สมอเท่ได้เสมอ
แต้มไป5 จุด 1 2
ฮอนด้าสกูปี้ไอลิขสิทธิ์แท้แมนยูลิเวอร์พูล
3
2012 Limited Edition ใหม่ล่าสุด
4
ชุดนักเรียนตราสมอใส่สมอเท่เสมอ
5 ถ้ามีความรู้สึกว่าเกลี่ยไม่พอก็ทาเพิ่ม
โตโยต้า
พี่ต้าเป็นคนหน้าใหญ่ พี่ต้าชอบทาเยอะๆต้าบอกแล้ว
โยเกิร์ตดัชชี่ไบโอขับถ่ายดีขึ้นใน 7 วัน
อย่าไปเสียดายของ ของมันดีแล้วก็ทาแม่งเข้าไปเยอะ
ภาพยนตร์คู่กรรม กลับเข้ามาสู่รถโรงเรียนเปิดพร้อมกันอีกครั้งกับการตามหาตัวเจ้าของโจทย์น่าทึ่งแบบนี้
แล้วมันหายจริงนะคนเป็นสิวหลายคนแล้วว่ามาซื้อครีมพี่ต้าใช้อ่ะ แล้วก็หายทุกคนหายทุกหน้าทุกคนหน้าดีขึ้นหมด
ของโรงเรียน
พี่ต้าไม่ได้ว่ามาโอเวอร์นะ อย่าลืมทาคอด้วยนะลูกนะ มาดูหน้าพี่ต้าได้ถึงพี่ต้าไม่ใช่คนขาวเหมือนคนอื่นเขาแต่ สู้ตายค่ะเรื่องหน้า31 ปีแล้วเนาะ ก็ยังหน้าได้ขนาดนี้พี่ต้าก็ดีแต่แล้วบางคนพี่ต้าไปเรียกเขาพีเขายังไม่พอใจเลยทั้งที่เขาหน้าเขาแก่ไง เราไม่ได้ว่าเขาคือหน้าเขาดูแก่กว่าเราเราก็นึกว่าเขารุ่นพี่ใช่ไหมล่ะ ความผิดเราไหมไม่ใช่ ต่อไปพอทา day cream กันแดดอย่าลืมนะคะเพราะตอนนี้แดดร้อนมากนี่กันแดดเนื้อกันแดด
เอ๊ะนักเรียนห้องนี้นี่ไม่พอใจอะไรเนี่ยโอ้ต้องสร้างความไม่สงบกันตลอดเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยว
ทากันแดดน่ะ
เขาชี้แจงก่อนดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไงถึงกวาดเกียรติบัตรได้ครบทุกประเภทกันละเนี่ย
ไม่ต้องทาเยอะมาก มันจะวอก 5 จุด
เกียรติบัตรอะไรเนี่ยคิดเอาเองหรือเปล่าไอ้เธอ
ใช่ไหม ขอด้วย
ได้หลักฐานหรือเปล่า อาจจะดูเหมือนไม่น่าเชื่อแต่เขาได้จริงๆนะ เอาอาจารย์มาเลยดีกว่าเอาอาจารย์มายืนยันเลยว่ามีไหม หลักฐาน
เฮ้ยดูยังไงดิ
เนี่ย
1 ทับ3เนี่ยเด็กป.1 เข้ามาได้แล้วไงแสดงว่าเป็นผู้มีความประพฤติดีเด่น
หลังจากอันนี้แล้ว พี่ต้าแนะนำนะถ้าคนไหน
เหมาะสมแก่การเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน
อยากทาแป้งทับเยอะก็ได้แต่พี่ต้าชอบทาแป้งนี้นะจ๊ะ
เด็กชายพงศธร มรณะเมื่อ
ผงหอมสีจันทร์น่ะ มันช่วยสิวผดสิวผื่นไงทาก่อนนอนก็ได้ทาตอนเช้าก็ได้ ต้าชอบทามากขอบอก
ที่มีความประพฤติดีด้วยก็เลยได้เรียนดีดีดีจะได้ช่วงประถมช่วงมัธยมเนี่ยจะมีประเภทที่สามที่คงได้ยากมากคือผลการเรียนก้าวหน้าอย่างเด่นชัด
ต้าชอบทาแป้งแบบโบราณโบราณนะ
คือเทอมหนึ่งก็โง่ก่อนเทอมหนึ่งก็โง่แล้วเทอมหลังค่อยฉลาดขึ้นมาอีกจุดห้าขึ้นไปประเภทที่สี่ก็คือสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ไม่ได้เป็นลี เป็นนักกีฬาฟุตบอล นี่ เป็นนักบอลโรงเรียนได้เหรียญทองแดงแล้วก็ได้เหรียญเงิน2 ปีได้เหรียญทองแดงแล้วก็เป็นลีดด้วยครับผมได้เหรียญด้วยเล่นโขนด้วยแต่คือโตมาเป็นแบบนี้ก็คือสังคมพาไปมากกว่า
ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยวันหนึ่งพี่ต้าก็ทำแค่นี้แต่ว่าช่วงนี้ เน้นพอทาแป้งเสร็จพี่ต้าแต่งหน้าเสร็จนะอันนี้ไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหม
ไปเอาที่บ้านโต๊ะมาที่ได้ประกาศเยอะโอ้เยอะเลยจากกรมปศุสัตว์
จะฉีดอีกรอบหนึ่ง ให้มันแห้งมันสดชื่นมากมันดีมากยอมรับนะ
ถ้าไม่มีสารเสพติดในวันนั้นก็คงจะไม่มีพี่เผือกในวันนี้ก็เพราะจริงๆแล้ว
ลืมมาซื้อกันนะจ๊ะ ไปละ